สุดหล่อวันนี้จะไปเที่ยวไหนดีคะ
นี่หล่อนถอยออกไปอย่ามายุ่งกับผัวฉัน ดูหนังหน้าหล่อนสิดูหนังหน้าหล่อนบ้างตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาตัวเองซะบ้างดูหน้าท้องหล่อนสิอย่างกระนางนาคภาคชราที่ยังไม่ได้คลอดเชอะไปกันเถอะที่รักไปไปดีกว่า ผัวฉันอย่ามายุ่ง
น้อยไหนจะถึงที่ฉันก็แล้วกันเถอะ
ที่รักชงอะไรให้พี่ดื่มนะทุกวันทำไมหุ่นพี่ถึงได้ดีขนาดนี้
อ๋อที่รักนี่ไงคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพลอยปรินเซสค่ะนอกจากจะหล่อหุ่นดีแล้วก็หน้าท้องก็แบนราบด้วยนะคะที่รักผิวพรรณผ่องใสทั้งหล่อทั้งสวยเลยนะคะที่รัก
อืมของดี ใช่เหรอ
นั่งรอสักครู่เดี๋ยวชงให้ดื่มค่ะที่รัก
โอเคครับ ครับ
รีบดื่มแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปจะบึดจะบึดกันค่ะที่รัก ไปกันเถอะค่ะที่รัก
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
คนสวยวันนี้จะไปเที่ยวไหนครับไปกับพี่ไหม
ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะหลอด
อุ๊ย นี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรของเขาเนี่ยโอ้ที่รัก หยุดก่อนที่รักอ้าวไม่ยอม ไม่ยอม
ขอบคุณพลอยพรินเซสที่ทำให้ฉันมีวันนี้